สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้วันลุมพินีหนึ่งร้อยแปดนะครับ รายการขึ้นมาครบแล้วจริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีเมื่อวานฝนตกหนักนะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะวุ่นๆอยู่น้ำท่วมบ้านเลยนะครับอ่ะวันนี้ว่างแล้วนะ ก็มาทำคลิปให้รับฟังรับชมกันนะครับ วันลุมพินีหนึ่งร้อยแปดเนี่ยคู่เอกนำรายการก็โชคปรีชา พี เค แสนชัยนะกับก้องชัยไฉนดอนเมืองรุ่นสตอเวทนะครับเป็นกติกามวยไทยนะคู่รองก็จะเป็นมวยไทยแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนกับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะแล้วก็คู่ประกอบรายการอีกสิบคู่มีคู่เอกภาคอินเตอร์ก็คืออ่าคู่ที่หกนะมวยไทยรุ่นไลท์เวทนะเต็งหนึ่งแฟร์เทคกับทางด้านแชร์แมงโปโกมูนะครับ ลูกครึ่งฝรั่งเศสกาน่านะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคู่ที่ห้าก่อนนะครับคู่ที่ห้าแก่นพิทักษ์ โหน่งบางทรายนะจะพบกับมาจิด คาริมีนะจากอิหร่านนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันเลยดีกว่านะเรามาดูทางด้านแก่นพิทักษ์กันก่อนนะครับแก่นพิทักษ์ โหน่งบางทรายนะหรือมิสเตอร์แก่นบางแสนไฟท์คลับนั่นเองนะครับอ่าน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ปอนด์ ห้าสิบห้าจุดสอง กิโลกรัมนะครับส่วนสูง ห้าฟุตหกนิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนนะอายุ ยี่สิบห้า ปีซ้อมอยู่โหน่งบางทรายนะครับ มาชกในรายการวันสองครั้งนะก็ชนะคะแนนทั้งคู่นะครับมาครั้งแรกเนี่ยรายการวันลุมพินีเจ็ดสิบหกนะชนะคะแนนเพชรพัทยาซิ้วมวยไทยนะครับไฟที่สองเนี่ยก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรน้ำโขงมงคลเพชรนะครับ ทางด้านแก่นพิทักษ์เนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือนะจังหวะฝีมือถ้าอยู่ในห้ายกถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยซ้อมอยู่บางแสนไฟท์คลับนะครับก็ถือว่าเป็นค่ายที่ทำมวยดีเลยทีเดียวนะแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้ซ้อมอยู่ อยู่บางแสนไฟท์คลับแล้วมั้งนะครับน่าจะไม่ได้ซ้อมบางแสนไฟท์คลับตั้งแต่ไฟท์ที่แล้วละที่เจอกับเพชรเพชรน้ำโขงอ่ะนะครับแต่ว่าข้อค่ายที่ฟิตซ้อมอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าเป็นค่ายที่ เขาก็เขาก็ทำมวยอยู่แล้วแหละนะครับอ่าฉะนั้น การฟิตซ้อมไม่ต้องห่วงนะครับเป็นมวยจังหวะสองจังหวะสามได้เป็นมวยฝีมือนะจังหวะค่อนข้างดีเหลี่ยมตัวดีเลยทีเดียวนะครับ อาวุธครบเครื่อง นะครับเดินได้ถอยเป็นนะสำหรับแก่นพิทักษ์แต่ว่าอาวุธความหนักความแรงเนี่ยคือยังไม่ยังถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็มีสิทธิ์น็อกนับได้นะครับแต่ว่าถ้าถามว่า ความรุนแรงเป็นไงก็ยังยังไม่เท่าไหร่นะครับยังไม่ถ้าเทียบกับนักมวยคนอื่นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลใน มวยห้ายกนิดหนึ่งนะ อ่าก็เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะครับ เอามาดู มาดูในกติกาห้ายกกันบ้างนะสถิติในกติกาห้ายกนะครับล่าสุดเนี่ย ปีหกเจ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับก็แพ้ทางด้านซื่อสัตย์มานพยิมนะมวยไทยพลังใหม่นะครับแล้วก็ปีหกเจ็ดเดือนสิบมวยไทยพลังใหม่เช่นเดียวกันนะครับชนะทางด้านธีรพล นะ บำรุงสิทธิ์นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นมวยไทยพันธมิตรนะชนะอีสานใต้ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะชนะน็อกยกที่สี่นะครับอ่ะอีกสักไฟต์หนึ่งนะครับเป็นมวยไทยพลังใหม่นะครับแพ้น็อกยกที่สี่เท่ากับบุญชูสอบุญมีฤทธิ์นะครับก็ถือว่าฟอร์มก็พอใช้ได้นะใน กติกาห้ายกนะครับเรามาดูพิกัดน้ำหนักที่เขาชกกันบ้างนะหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับเฉลี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ละกันนะสำหรับทางด้านแก่นพิทักษ์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่ชกของเขากันบ้างนะครับมาจิสคาริมีนะครับมาจิสคาริมีเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสามปอนด์ห้าสิบหกจุดสี่กิโลกรัมนะครับส่วนสูงห้าฟุตแปดนิ้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนเป็นชาวอิหร่านนะครับอายุยี่สิบแปดปีอยู่ทีมมินิซาตูนะครับซ้อมทีมมินิซาตูนะ มาชกในรายการวันเนี่ย สามไฟท์นะครับอ่าเป็นมวยไทยสองไฟท์นะเป็นคิกบ็อกซิ่งหนึ่งนะครับมวยไทยก็ประเดิม การเข้าวันลุมพินีมาด้วยการชนะน็อกเลยนะชนะน็อกตีใหญ่ พี เค แสนชัยนะครับวันลุมพินีสี่สิบแปดนะชนะน็อกยกที่สองนะครับไฟท์ที่สองเนี่ยแพ้น็อกนะแพ้น็อกทางด้านหัวเสี่ยวหลงนะครับก็เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับไฟท์ล่าสุดนะในกติกามวยไทยนะครับแพ้คะแนนทางด้านประตักนินซิงบีมวยไทยไปนะครับก็อัตราการปิดเกมใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มาจิสคาริมี่เนี่ยเป็น ต้องบอกว่าเขาเป็นนักสู้ในหลายๆกติกาครับล่าสุดเนี่ยแกเพิ่งไปต่อยมวยสากลมานะกับกับนักมวยไทยคนหนึ่งอะผมจำชื่อไม่ได้นะครับก็เพิ่งไปชกสากลมานะแล้วก็คิกบ็อกซิ่งเขาก็ชก นะครับกติกามวยไทยก็ชกนะครับก็อยู่ทีมมินิซาตูด้วยนะมินิซาตูเนี่ยมีคู่ปล้ำคู่ซ้อมที่ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่านักมวยเขาค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ ค่อนข้างจะชัดเจนนะเกี่ยวกับการทำมวยส่งรายการวันนะครับสำหรับทางด้านมาจิสคาริมี่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูล ในนี้กันบ้างนะครับผมจะมาดูพิกัดน้ำหนักที่เขาชกนะ อ่าเพราะว่าตรงนี้คงไม่มีอะไรให้ดูมากมายนะพิกัดน้ำหนักที่เขาชกมาเนี่ยก็จะมีหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็อยู่ในเวทเดียวกันกับแก่นพิทักษ์นะส่วนตัวแล้ว นะคิดว่าอยู่ในเวทเดียวกันนะครับ อ่ะมาดูข้อมูลเชิงลึกสักนิดหนึ่งนะครับข้อมูลเชิงลึกของแก่นพิทักษ์ก่อนนะแก่นพิทักษ์มาชกในรายการวันสองครั้งชนะสองแพ้ศูนย์นะครับสถิติรวมๆนะชนะสี่สิบแปดแพ้สิบแปดเสมอสามนะครับอายุยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับอยู่ทีม โหน่งบางทรายนะครับ มาดูสถิติการออกอาวุธหน่อยนะครับ สถิติการออกอาวุธเนี่ยแก่นพิทักษ์เนี่ยออกอาวุธได้ balance มากเลยนะ การขยับเป้าของเขาค่อนข้าง balance เลยนะครับ ช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะ balance เลยทีเดียวนะ แล้วก็ การตั้งรับจับทางเนี่ยถือว่าพอใช้ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไม่ใช่พอใช้ได้นะ ใช้ได้เลยนะครับ เป็นมวยฝีมือ ที่ที่เรียกว่าแม่สายตาค่อนข้างดีนะ จังหวะถอยก็ทำได้ดีนะ จังหวะเดินก็ใช้ได้เลยนะครับ เหลี่ยมตัวก็พระกาฬเลยทีเดียวนะ เป็นมวยที่ ส่วนตัวผมดูว่าคล้ายๆกับทางด้านโกโก้อ่ะ อ่า แต่ว่า อาจจะอาวุธหนักแรงกว่าดูน่ากลัวกว่านะ ส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะดูน่ากลัวกว่าโกโก้นะครับ แต่ว่าคล้ายๆกันนะ สไตล์คล้ายๆกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านมาจิด คาริมีมั่งนะครับ อ่ะมาจิด คาริมีนะครับ มาชกในรายการวันเนี่ยสามครั้งนะครับ ก็มวยไทยสองครั้ง ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ คิกบ็อกซิ่งครั้งหนึ่งแพ้นะครับ สถิติรวมก็ ชนะแปดนะ แพ้สาม สถิติก็ดูชกมาไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ฟอร์มก็ไม่ได้ว่าสดอะไรนะครับ แต่ว่าผมว่ามันจะมีกติกาอย่างอื่น หรือศิลปะการต่อสู้ชนิดอื่นหรือเปล่านะที่เขาชกอีกอะเพราะว่าเห็นเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งจะไปชกมวยสากลมาเองนะครับ แต่ผลเป็นยังไงอันนี้ไม่ทราบนะ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะ อายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ ซ้อมอยู่ทีมมินิซาตูนะ อ่า ดูสถิติการออกอาวุธหน่อยนะครับ ก็เน้นไปทางเป้าบนนะครับ กับมีตัดลำตัวบ้างนะ แต่เจาะขาก็ค่อนเจาะเจาะยางยังยังยังน้อยอยู่นะครับ การตั้งรับจับทางก็ถือว่าพอใช้ได้นะ พอใช้ได้ก็มีโดนบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ถือว่า อ่า เก็บการอาวุธได้ ได้ดีทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูล อ่า เปรียบเทียบหน่อยนะครับ อ่า ส่วนสูงของแก่นพิทักษ์กับมาจิสนะครับ ต่างกันอยู่สามเซนนะ เป็นมาจิสสูงกว่านิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ประสบการณ์ในรายการวันก็พอๆกันนะ สามครั้งกับสองครั้งนะครับ ถ้ากติกามวยไทยก็สองครั้งเหมือนกันด้วยนะครับ อายุอานามก็ไล่ๆกันนะ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบห้า ไม่หนีกันเยอะนะครับ ก็อยู่ในวัยกลางๆคนทั้งคู่นะครับ ไม่ได้ถือว่าสดจีหรือว่าช่วงนี้โรยแล้วหรือว่ายังไงนะครับ ข้อค่ายการฟิตซ้อมก็ถือว่าเป็นข้อค่ายที่มาตรฐานใช้ได้ทั้งคู่นะ แต่ถ้าเอาเรื่อง ลักษณะการทำมวยส่งรายการวันเนี่ยก็ต้องเป็นทางด้านมินิซาตูนะครับ เอามาดูข้อมูลเปรียบเทียบการออกอาวุธหน่อยนะ การออกอาวุธเนี่ยผมมองว่าความ balance เนี่ยของ แก่นพิทักษ์เนี่ยดีกว่านะครับ แต่ว่าเออเมื่อกี้ลืมดูนะเออ ออกอาวุธไม่ค่อยเข้าเป้า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับสอง สองไฟต์นะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะตัวเลขบอกมาแบบนั้นนะครับ เอ๊แต่ตอนส่วนตัวผมดูมันก็พอพอจะมีอาวุธเข้าเป้าอยู่บ้างนะแต่ว่า อาอาจจะดูไม่ ไม่จบไม่ครบหรือยังไงดูคร่าวๆอ่ะนะส่วนตัวนะครับ การตั้งรับจับทางพอๆกันเป็นแก่นพิทักษ์ทำได้ดีกว่านิดๆนะนิดๆเท่านั้นนะครับ อ่ะมาดูรูปมวยเลยดีกว่านะรูปมวยคู่นี้เนี่ยผมมองว่า ทางด้านแก่นพิทักษ์เนี่ยถ้าถามถึงเรื่องความเป็นมวยเนี่ยนะแก่นพิทักษ์จะมีมากกว่านะครับรูปมวยคู่นี้ไม่มีใครเดินใส่ใครหรอกนะครับจะเป็นการชิงจังหวะกันมากกว่าเจ้ามาจิสเนี่ยมีดีที่หมัดนะส่วนการออกแข้งเนี่ยผมมองว่ายังไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ใช่มวยเดินนะไม่ใช่มวยบู๊เดินเตะขาเจาะยางไม่ใช่ นะครับแล้วก็ไม่ใช่มวยบู๊เดินต่อยเดินบทเดินบี้นะครับเป็นมวย อ่า ยืนมวยคล้ายๆคิกบ็อกซิ่ง นะครับยืนมวยคล้ายๆคิกบ็อกซิ่งนะแต่ว่า เขาน่าจะมีศอกอะนะส่วนตัวผมเคยเห็นเขาศอก ครั้งสองครั้งมีหมัดเวียงนะเป็นลูกท่ายากที่ต่างชาติชอบทำอะนะครับ แต่ว่าความเป็นมวยเนี่ยมันยังห่างกับทางด้านแก่นพิทักษ์ค่อนข้างเยอะนะการออกแข้งของเขาก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับคือออก เตะเป็นน่ะแต่ว่ามันเตะไม่หนักนะส่วนทางด้านแก่นพิทักษ์เนี่ย แข้งเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับคืออาวุธของแก่นพิทักษ์เนี่ยออกได้ค่อนข้างธรรมชาติเลยหมัดเท้าเข่าศอกมีหมดนะเพียงแต่ว่า ไฟที่เจอกับทางด้าน เพชรน้ำโขง นะอาจจะด้วยเกรงหรืออะไรนะก็เลยมีอาวุธเพียงแค่ เตะกับต่อยนะจะมีช่วงหลังๆที่เอาเข่าเข้ามาเปลี่ยนเกมนะครับอพอพูดถึงเข่าเนี่ย ก็คงจะเป็น จุดที่ได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันสำหรับ แก่นพิทักษ์นะคือนักมวยต่างชาติเนี่ยเขาไม่มีในนะครับและขนาดไฟที่แล้วเนี่ย แก่นพิทักษ์เจอทางด้านเพชรน้ำโขงเพชรน้ำโขงถือว่ามีความเป็นมวยค่อนข้างสูงนะ เออยังยังโดนตีซะแบบว่า โดนไล่แซงไปอะนะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมุติว่าต่อให้แก่นพิทักษ์สู้หมัดไม่ได้นะเขาก็ยังสามารถเอาวงในมาเล่นได้ในขณะที่มาจิสคาริมี่เนี่ยวงในไม่มีนะครับที่เห็นดีๆเลยก็คือ อ่า การยืนมวยที่คล้ายๆสไตล์คิกบ็อกซิ่งเข้าออกรวดเร็วนะมีหมัดหมัดตรงค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็จะมีเตะรบกวนนะแต่ว่า แข้งเขาออกไม่ค่อยหนักนะครับแก่นพิทักษ์จะทำได้ดีกว่าแล้วเรื่องเหลี่ยมตัวอะไรก็ไม่ต้องพูดถึงนะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเหลี่ยมตัวมันไม่มีคะแนนไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าใช้ออกมาเนี่ยคู่ต่อสู้ล้มไปหรืออะไรไปยังไงเนี่ยมันทำให้คู่ต่อสู้หมดแรงได้นะครับบิดเหลี่ยมไปสักสามรอบเนี่ยรู้สึกว่าก้นหนักแล้วแหละนะถ้าเป็น เรื่องจริงอะนะเอาวันเนี้ย ผมมองว่าทางด้าน มาจิด คาริมีกับแก่นพิทักษ์เนี่ยมายืน ชิงจังหวะกันแน่นอนนะครับและการออกแข้งเนี่ยถ้ายืดเยื้อไปเนี่ยผมมองว่าทางแก่นพิทักษ์เนี่ยจะออกแข้งได้รุนแรงกว่าทางด้านมาจิสเนี่ยจะบอบช้ำมากกว่านะแต่ถ้าจะถามถึงเรื่อง โอกาสน็อกนับคู่นี้ผมมองว่ามันมันจะเป็นสายต่ำยากนะครับมันจะเป็นสายต่ำยากเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นมวยสไตล์แบบว่าไม่ใช่มวยบู๊มวยแรกอ่ะคือมวย มวยเก็บกันอาวุธอ่ะนะครับคือทางด้านแก่นพิทักษ์นี่ก็ดึงแล้วก็สวนดึงแล้วก็สวนส่วนมาจิตนี่ก็ไม่ค่อยเข้าเลยนะยึกยึกยักยักถอยถอยเข้าเข้าถอยถอยประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีแข้งรบกวนนิดๆหน่อยๆเองนะวันนี้มองว่าต่อให้มาจิตเนี่ย ไปชกมวยสากลมานะครับมีสไตล์มวยสากลที่ค่อนข้างชัดเจนอ่ะกว่าทางด้านแก่นพิทักษ์อ่ะก็คือหมัดดีกว่านั่นเองแต่ว่าผมว่ามันไม่คมพอที่จะโป้งป้างหลับหรอกนะครับหลังจากไฟที่ผมเห็นมาสัก สองสาม ไฟ ผมก็มองว่า ไม่เท่าไหร่นะยังไม่ค่อยน่ากลัวนะครับยังไม่ถึงกับพวกพาแฮมกิรติหรือว่าเนี่ยไอ้เจ้าตัวที่จะมาต่อยกับน้องโอเนี่ยดูดีกว่าสำหรับนักมวยอิหร่านนะครับ น้องโอ ไอ้ลาวล้านช้างนะไม่ใช่น้องโอฮาม่ามวยไทยนะเนี่ยคู่คู่แรกของกติกามวยไทยเนี่ย คิดว่าตัวนั้นเนี่ยน่าจะดีกว่านะส่วนมาจีผมมองว่าไม่เท่าไหร่นะอาจจะเป็นแค่นักมวยหมุนเวียนในรายการเฉยๆนะเพราะเขาเอาเอาทุกกติกาเหลือเกินนะคิกบ็อกซิ่งก็เอามวยสากลก็เอานะครับมวยไทยก็เอามันก็เลยไม่มีอะไรโดดเด่นสักอย่างนะก็อาจจะเป็น อ่า เป็นมวย หมุนเวียนในรายการพอได้อยู่สำหรับมาจิด คาริมีนะครับเอาวันนี้ อ่ะพูดถึงเรื่อง rate ก่อนดีกว่านะ rate rate เนี่ยผมมองว่ามันมันน่าจะเป็นทางด้าน อ่าแก่นพิทักษ์ออกมาสัก หนึ่งจุดห้า หมายถึงเปิดมานะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ประมาณนี้นะครับ ไม่น่าจะเป็นมาจีสต่อแต่ถ้าเป็นมาจีสต่อก็ก็ดีนะก็ได้ได้รองแบบฉ่ำๆเลยนะผมมองว่ายังไงมาจีสไม่น่าชนะหรอกแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นทางด้านแก่นพิทักษ์ต่อก็ต้องดูด้วยนะครับว่าต่อแพงไหมนะ สองหนึ่ง เต็มที่แล้วอย่าให้เกินนั้นนะครับเพราะว่าแก่นพิทักษ์ไม่ใช่มวยหมัดหนักหมัดแรงอาวุธปิดบัญชีได้รวดเร็วไม่นะครับมันต้องมาลุ้นถึงสามยกเลยนะคู่นี้ผมว่าฉะนั้นแพงมากก็อย่าไปอย่าไปต่อนะครับก็อย่าให้มันเกิน สองหนึ่ง แล้วกันนะสำหรับคู่นี้ ถ้าให้ชอบนะชอบทางด้านแก่นพิทักษ์นะครับแต่ว่าถ้าจะให้เลือกเชียร์ผมก็เข้าแก่นพิทักษ์ก่อนอยู่ดีนะครับแต่ว่ามีจังหวะซื้อขายออกตัวได้ต้องซื้อขายออกตัวทันทีนะครับ อ่ะก็จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้นะครับวันหน้ามีคู่มวยดีๆเด็ดๆนะมีรายการดีๆหรือใครอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนนะครับคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะสำหรับวันนี้อ่ะเดี๋ยวก่อน ใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ